สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า หาคุณตานะคะก็ก็ให้รถนะคะมาเทดินให้นะคะอ่ากำลังเริ่มดำเนินการนะคะ คุณแม่จ๋า คุณตาก็อ่าอยู่ฝั่งนู้นนะคะอ่าเก็บอยู่ เก็บหญ้านะคะ แห้งอยู่นะคะ ก็รถก็มาเทดินให้นะคะ วันนี้นะคะก็ฝนไม่ตกนะคะ ถนนก็ไม่แฉะด้วยนะคะ คุณแม่ กำลังเริ่มนะคะกำลังเริ่มทำนะคะ นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ห่วงใยนะคะ ให้กับช้างชารานะคะ ตาบอดเชือกนี้นะคะ คุณตาแก้วนะคะ คุณแม่จ๋าก็ใกล้จะ มีบ้านแล้วนะคะ เนื่องจากก็ได้ความเมตตานะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากมายนะคะเช้านี้นะคะ คุณตาก็นะคะอ่าทานหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ คุณแม่ อ่านู่นนะคะอร่อยอร่อยอยู่ทางนู้นนะคะ ท่านทานหญ้าอยู่ อ่านี่นะคะอ่าคุณตาคุณตาแก้วนะคะอืมท่านให้รถดินมาเทอยู่นะคะ คุณแม่ กำลังเริ่มทำนะคะกำลังเริ่มทำ ท่านก็ยังไม่ว่างนะคะ คุณแม่ท่านก็ ให้รถดินนะคะ มาเทดินอยู่ ก็รถจะมาทยอยเทเรื่อยๆนะคะ วันนี้คุณแม่รถจะมาทยอยเทให้ท่านเรื่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ แม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คิดเงินให้ได้เงินนะคะ คิดทองให้ได้ทองนะคะ ร่ำรวยนะคะ มั่งมีนะคะ ขอบพระคุณมากมายนะคะ คุณแม่จ๋า